เอาบัดนี้ผมสิลงนะครับลงบันไดคือเก่าครับมาให้มีชัยไปให้มีโชคนะครับ นี่คือจุดลงบันไดนะครับ หกร้อยห้าสิบสี่ขั้นนะครับ อันนี้คือจุดลงครับนี่ ตอนนี้ก็สิบแปดนาฬิกากว่าๆแล้วครับนี่ นะครับยินดีต้อนรับผู้พิชิตบันไดสวรรค์หกร้อยห้าสิบสี่ขั้นนะครับ นะครับบาทนี้ผมสิลงครับ นะครับนี่คือทางลงครับบาทนี้ เอาหกร้อยห้าสิบสี่ขั้นนะครับผมพาขึ้นแล้ว บาทนี้ผมพาลงครับบาทนี้ เอาลงสิเร็วเลยครับลงบาทนี้ เบรกไว้ท่านกับท่านครับบาทนี้เวลาลงนี่ นะครับก็คือเวลาขึ้นเลยครับ เอาผมยางกลางๆเลย นะครับนี่คือลงจากยอดภูสิงห์นะครับลงจากวัดพุทธาวาส หรือวัดภูสิงห์ นะครับอำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ มื้อนี้วันที่สิบแปด อ่ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับผมนครตะลอนทัวร์ นะครับมื้อนี้ได้มา ที่วัดพุทธาวาสหรือวัดภูสิงห์นะครับบนยอดภูสิงห์นะครับ อ่าซึ่งสูงจากระดับน้ำทะเล อ่าสามร้อยสี่สิบหกเมตรครับ นะครับได้ขึ้นมากราบนมัสการพระพรหมผู้มีพระโลนะครับมื้อนี้ก็สำบายใจแล้วครับ นะครับได้มาไหว้พระนะครับได้มาทำบุญนะครับ นะครับตอนลงนี่สิบ่ได้ยินเสียงหอบปานใดนะครับเด้อบ่คือตอนขึ้น นะครับตอนลงเนี่ยสิเร็วนะครับ ตอนขึ้นผมจับเบิ่งผมใช้เวลายี่สิบห้านาทีครับ เอาคันพี่น้องจะขึ้นก็มาลองย่างเบิ่งนะครับถ้าบ่จะขึ้นบันไดก็ขี่รถขึ้นก็ได้ครับ มีทางรถขึ้นนะครับรถปิกอัพรถเก๋งรถรถได้ครับยกเว้นรถสิบล้อนะครับเด้อ แต่ว่ารถแมคโครก็เห็นขึ้นมาอยู่ครับ นะเพิ่นสามารถขึ้นมาได้ นะครับรถสิบล้อขนรถแมคโครเห็นเห็นเอาขึ้นมาอยู่ครับ เอานี่ครับนี่ นี่คือทางลงแล้วครับบานี้ โอ้นครับทางลงครับ โอ้บ่มันไกลเลยครับนี่เด้อ เอานี่ผมผมลองลองซูมให้เบิ่งพี่น้องเบิ่งนี่สิทางที่ลงไปนะครับ ว่าไกลส่ำใดนี่โอ้นครับ โอ้นรถผมจอดเห็นแต่รถจอดอยู่ครับพุ่นพุ่น เหลือคันเดียวครับรถผมอยู่หน้าห้องน้ำนะครับ นี่นี่ครับ เอาตอนลงนี่ผมลงสิบแปดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีได้ครับเด้อ น่ะลงไปฮอดสุดสี่สี่เป็นเวลาเท่าไหร่เอา สิจับเวลาลองเบิ่งนะครับตอนคืนนี้ ผมจับเวลาได้ยี่สิบห้านาทีนะครับ อ่ายี่สิบห้านาที ตอนขึ้นมานะครับ หกร้อยห้าสิบสี่ขั้นนี่ครับ อ่า ยี่สิบห้า นาทีนะครับ วันนี้ตอนลงนี่สี่จักนาทีนะครับ อ่า สิบแปดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาที นะครับ ผมลง เอาผมเริ่มลงไปฮอดนี่สี่จักนาที นะครับ เร็วเลยครับตอนลงแล้วก็บ่หอบบ่เหนื่อยจ้อยครับนี่ นะครับ ไม่หอบไม่เหนื่อย นะครับ ถ้าย่างขึ้นลงจังสี่ซุมือโอ้ยกำลังขานี่บ่ต้องห่วงนะครับเด้อ นะ ว่ามันเห็นผู้ออกกำลังแล่นขึ้นมาอยู่ครับนี่ นะครับแล่นขึ้น บันไดแล่นลงบันได นะครับ ท่านได้เปิดไฟครับมื้อนี้ แต่ว่าเห็นไฟของอำเภอสหัสขันธ์นี่สวยงามเลยครับ เอานะครับเด้อ อันตรายห้ามวิ่งนะครับมีป้ายเตือนนะครับเด้ออย่าแล่น นะครับห้ามแล่นครับเพราะว่าสิเบรกบ่อยู่เด้อครับแล่นนี่ อ่าสามารถที่หัวด่วนได้นะครับเด้อต้องคอยย่างลงครับ ถึงแม้นสิลงได้เร็วก็ก็บ่ให้แล่นบ่ให้วิ่งครับ เพราะว่าอันตราย นะครับ เราจะเห็นไฟจากเมือง จากตัวอำเภอสหัสขันธ์นี่สวยงามเลยครับเด้อ โอ้สวยงามจริงๆครับ ถือว่าเป็นภาพ ที่สวยงามเลยมื้อนี้ครับผมนครตะลอนทัวร์นะครับขึ้นมาประมาณจัก อ่าสี่โมงแลงนะครับ จนฮอดสิบแปดนาฬิกาครึ่ง นะครับเดี๋ยวนี้ประมาณสิบแปดนาฬิกาครึ่งกำลังลงไปอยู่ครับ เอาโค้งที่เป็นครึ่งนะครับเดี๋ยวหันขึ้นไปทั้งทึ่ง โอ้นครับทั้งทึ่ง โอ้นผมลงมานะครับเด้อ โอ้นครับผลยอดนะครับเป็นยอดเขานะครับ ยอดภูสิงห์ครับ สูงจากระดับน้ำทะเลนะครับปานกลาง สามร้อยสี่สิบหกเมตร แต่ว่าถ้านับบันไดขึ้นนี่หกร้อยห้าสิบสี่ขั้นครับ เอาถือว่าสูงพอสมควรนะครับ ว่ามันสูงพอสมควรแหละครับสูงอีหลีเลยล่ะนะครับ บัดมาย่างเบิ่งจังหูจักว่าสูงนะครับเด้อ เอา ตอนลงนี่เพิ่นมีป้ายเตือนตลอดนะครับห้ามวิ่งนะครับ แม่นสิลงได้เร็วแล่นก็บ่ได้มันสิเบรกบ่อยู่ครับมันสิหัวขิด อันตรายมากเลย นี่ครับตรงนี้สิสั้นนะครับช่วงนี้สิสั้นเพิ่นสิมีบันไดจับราวเหล็ก แต่ว่าตอนนี้ผมบ่กล้าจับดอกครับเพราะว่าโควิด สิบเก้า หลาย นะครับบ่ให้ลูดครับบันไดนี่ลูดลงไปบ่ได้ครับเพราะว่าบางเทื่อมีเชื้อ โควิด สิบเก้า โอ้สั้นอีหลีครับถือว่าสั้นนะครับเพราะว่าต้องได้เบรก นะครับต้องได้เบรกไว้นี่ครับ คันข้อเข่าบ่ดีแน่นี่โอ้สิรู้สึกปวดเข่าเด้อครับเด้อ นะครับแต่ผู้บ่เคยออกกำลังนี่ก็สิปวดเข่าอยู่นี่ นะครับ เอาพี่น้องมาวัดกำลังเบิ่งอะไรครับหกร้อยห้าสิบสี่ขั้นนี่ถือว่า สูงพอสมควรครับบ่พอสมควรล่ะครับสูงอีหลีครับ สูงจากระดับน้ำทะเลสามร้อยสี่สิบหกเมตรนี่ เอาถือว่าสูงเลยครับ โอ้นครับพุ่น พุ่นมองลงไปเนี่ยบ่ได้ไกลแล้วครึ่งนึงพอดี เอาครึ่งนึงนะครับพุ่นครับพุ่นพุ่นพุ่น โตเมืองสาสขันแหละครับนั่น เอาหันขึ้นไปทั้งเทิงอีกเบิ่งจักหน่อย โอ้นี่ครับพุ่นผลลงมานะครับเด้อ โอ้นะครับ มีผมผู้เดียวครับ โอ้ต้องได้เบรกนะครับเด้อสิปวดเข่าจักหน่อยตอนลงนี่ครับบ่คือตอนขึ้น เพราะว่าตอนลงนี่สิได้เบรกครับได้เบรก นะครับถ้าแล่นนี่เบรกบ่อยู่แล้วครับหัวขิดเลยนี่ โอ้พุ่นครับยังเหลืออยู่ครับเนี่ย เอา เบิ่งตัวเมืองสาสขันกำลังเปิดไฟสวยงาม นะครับของข้างก็เป็นป่ามืดอื้อคืออยู่ครับนี่เป็นป่าธรรมชาติ พูนนะครับพูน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 เอา ที่ผมลงมาเด้อครับพูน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  โอ้ยผมเป็นต่ำๆครับ สูงอีหลีสูงอีหลี นะครับไม่ใช่ต่ำๆนะครับ เอาเป็นประสบการณ์ครับเป็นประสบการณ์เอาพี่น้องจากมาเที่ยวเด้อมาขึ้นยาง ขึ้นบันไดเบิ้งหกร้อยห้าสิบสี่ขั้นนี่นะครับ เพื่อนเอิ้นบันไดสวรรค์ นะครับ มาเลยครับที่ วัดพุทธาวาสนะครับ หรือวัดภูสิงห์ ตั้งอยู่บนยอดภูสิงห์นะครับ พี่น้องมากันย่างขึ้นบันไดหกร้อยห้าสิบสี่ขั้นนี่ครับ ล่องพละกำลังเบิ้ง นะครับ แล้วก็ออกกำลังไปในตัว นะครับ ข้างบนก็สิมีหมอง ทำบุญหลายครับ จุดชมตะวันตกดินก็มี นะครับซึ่งผมพาพี่น้องไปเบิ่งแล้วเมื่อกี้นะครับ แต่ว่าขี้ฟ้าบังครับเลยบ่ได้เบิ่งจ่อย นะครับขี่รถขึ้นก็ได้ครับ ขี่รถปิกอัพรถเก๋งขึ้นก็ได้ครับ อยู่ทางกัน พูนด้านทิศตะวันตกครับ โอ้นครับสูงได้ครับบ่แม่นต่ำๆได้นี่ เอา พูนครับพูนพูนพูน ยอดนะครับยอดยอด นะครับก็สิมีไฟส่องสว่าง นะครับลงมาเรื่อยๆนะครับ ประมาณสิบแปดนาฬิกาสามสิบกว่านาทีเลยครับตัวนี้ นะครับ นะครับผมเริ่มลงสิบแปดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาที เดี๋ยวสิเบิ่งว่าลงไปฮอดพุ่นสิจักนาทีนะครับผมจับเวลาให้พี่น้องเบิ่งอยู่ นะครับเมืองสหัสขันธ์ก็เปิดไฟสว่างไสวแล้ว เอาผมนครตะล่อนทั่วกะ ไปจังซี่แหละครับมีหยังกะพาพี่น้องเบิ่งนะครับ เป็น บทเรียนนะครับเป็นบทเรียนของชีวิตนะครับ การเดินทางนะครับการไปเที่ยวการหยังนี่ถือว่าเป็นบทเรียนของชีวิตนะครับ เป็นบทเรียนชีวิต ที่ ไม่รู้จบนะครับ บนโลกอันกว้างใหญ่ไพศาลนะครับ บางเที่ยเฮาไปหันมานี่ก็ทำให้เฮาเข้าใจชีวิต ของคนอื่นหลายขึ้นครับ นะครับไปเห็นผู้คนมากหลาย หลากหลายอาชีพ นะครับหลากหลายปัญหาหลากหลายนั่นก็ทำให้เฮา นะครับได้เห็นแล้วได้เข้าใจนะครับวิถีชีวิต ชุมชนวิถีชีวิตของคนนะครับ เข้าใจผู้อื่นหลายขึ้นนะครับ เข้าใจตัวเจ้าของนำนะครับ นะครับก็ ใส่ชีวิตสงบขึ้นครับ นะครับถ้าเจอปัญหาหยังก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา นะครับเพราะว่าเราเจอประสบการณ์มีประสบการณ์ นะครับก็ถือว่าเป็นบทเรียน นะครับ ของชีวิต นะครับที่ ดีมากเลยครับการเดินทางนะครับ เอา โลกนี้ยังกว้างใหญ่ไพศาลครับ ยังกว้างใหญ่ไพศาล หลายแนวหลายหม่องครับที่ เป็นประโยชน์ต่อชีวิตของเฮา นะครับได้พบได้เห็น นะครับเอามาปรับ นะครับมาปรับในการ ใช้ชีวิตนะครับ ใกล้ที่ฮอดแล้วครับ นะครับ ถ้าย่างขึ้นย่างลงซุมื้อนี่ผมว่ากำลังนี่บ่ต้องห่วงครับได้กำลังเลย โอ้นครับพุ่นพุ่นพุ่นครับโอ้บ่มันไกลเลยครับลงมาเด้อ เอาพี่น้องเบิ่งครับพุ่นครับ โอ้นครับ โอ้ยหกร้อยห้าสิบสี่คันนี่ ไม่ใช่ธรรมดาครับ แต่ว่าตอนตอนลงนี่บ่หอบครับ ตอนลงนี่บ่หอบแต่ว่าตอนขึ้นนี่โอ้ ได้เป่าปากครับ ว่าแม่นกินก๋วยเตี๋ยวฮ้อนๆ ตอนลงนี่บ่ได้เป่าปากครับสบายสบาย แต่ว่าเพิ่นห้ามแล่นนะครับลงง่ายๆนี่แล่นบ่ได้นะครับล้ม คันล้มนี่หัวด่วนนี่สิกิ่งลงเลยครับ เบรกบ่อยู่ ครับฮอดแล้วนะครับบัดนี้เด้อ อีกบ่กี่ขั้นนี่ก็ฮอดแล้ว นะครับ นี่ครับไม่กี่ขั้นก็ถึงแล้วครับผมลงมาจากยอด ภูสิงห์ครับ จากวัดพุทธาวาส หรือวัดภูสิงห์ อำเภอสหัสขันธ์นะครับจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ อ้าวฮอดแล้วครับบาทนี่ ถึงแล้วครับนี่ถึงแล้ว เอาผมเบิ่งก่อนว่าจักหน้าที่ครับบาทนี่ เอา ผมลงจากยอดนะครับผมลงจากยอด พูนครับจับ ลงจากยอด นะครับยอดเขายอดพูนแหละครับอยู่บนวัด พุทธาวาสนะครับวัดภูสิงห์เนี่ย ผมจับเวลาตอนผมลงนี่คือสิบแปดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีนะครับผมลงมาฮอดนี่สิบแปดนาฬิกาสามสิบสามนาที บวกลบคูณหารแล้วสิบสองนาทีนะครับตอนลงนี่ ผมเดินนี่ใช้เวลาสิบสองนาที นะครับตอนขึ้นนี่ยี่สิบห้านาที ครึ่งต่อครึ่งเลยครับเอา นะครับผมลงมาใส่เวลาอยู่สิบสองนาทีฮอดนี่แหละ นะครับตอนขึ้นจากนี่ฮอดยอดนี่ใส่เวลายี่สิบห้านาที โอ้ครับเอาตอนลงนี่สิบสองนาทีครับบ่โดนบ่โดน นะครับเอาพี่น้องนะครับเด้อ เอามามาสัมผัสเบิ้งครับนี่ บรรยากาศ นี่แหละครับบรรยากาศขึ้นบันไดสวรรค์ครับ อ่าหกร้อยห้าสิบสี่ขั้นนะครับเด้อนี่ นะครับตอนขึ้นนี่ผมใส่เวลาอยู่ยี่สิบห้านาทีครับ ตอนลงมาใส่เวลาอยู่สิบสองนาทีนะครับ เอาเครื่องต่อเครื่องเลยครับนี่ เอายังมีนักท่องเที่ยวขึ้นไปอยู่ครับค่ำๆนี่ นะครับอาจจะเป็นการออกกำลังก็ได้นะครับเด้อเอาบาทนี่ผมก็ลงมาฮอดแล้ว นะครับก็สิได้เดินทาง กลับครับบาทนี่ นะครับ อันนี้เป็นถนนจากอำเภอหนองกรุงศรีนะครับ นะครับถนนเส้นนี้จากอำเภอหนองกรุงศรีไปสะพานเทพสุดานะครับ เป็นกระเฮ็ดทางมาไล่ให้ขามนะครับ บริเวณนี้ นะครับ นี่คือทางมาไล่ แต่ว่าทางมาไล่ซุมื้อนี่ก็ต้องระวังครับนี่รถหลายๆนี่ครับ บ่มีเบรกครับรถทางมาไล่ บ่มีเบรก เอานี่ถือว่า ต้องเบิ่งเอาครับ สิเป็นทางมาไล่ก็จริงครับ แต่ว่าเฮาผู้ข้ามต้องเบิ่งเอา เพราะว่ารถจังไดก็บ่เบิ่งเฮาอยู่แล้วครับนี่ <laughs> คืออยู่ในกรุงเทพแล้วครับโอ้มาเร็วมาเร็ว เอามาเร็วเลยครับ ไม่จอดนะครับ ถึงจะเป็นทางม้าลายนี่ก็ต้องระวัง นะครับ นี่ครับ โอ้แล่นบักเร็วเลยครับทางม้าลายเป็นทางอันตรายนะครับเด้อ <laughs> นะครับต้องระวังครับนี่ โอ้ยอดภูสูงๆครับ สวยเลยครับเอา นี่ครับผมยืนอยู่ถนนเนี่ยครับผู้ยอดภูสิงห์นะครับเด้อตอนที่ผมขึ้นไปครับพูน พูนแล้วครับพูนพูนพูน นะครับนั่นคือยอดภูสิงห์ นะครับ เอาขอบคุณพี่น้องด้วยครับเด้อที่ติดตามรับชมนครตะลอนทัวร์ครับ นะครับคลิปนี้ก็คงที่จบไว้ตรงนี้แหละครับเด้อ มืดค่ำแล้วครับ อ่าหกสิบแปดนาฬิกาครึ่งแล้ว นะครับก็ขอขอบคุณพี่น้องครับที่ติดตามรับชมนครตะลอนทัวร์นะครับเด้อ อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามนะครับกดกระดิ่งนะครับกดไลค์กดแชร์นำนะครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับ ขอบคุณพี่น้องทุกทุกท่านเลยครับที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ